นี่เธอ ขอมาเมาส์แบบเจาะลึกสุดๆ เหมือนสปอยหนังตอนสำคัญให้ฟังเลย กับเบื้องลึกเบื้องหลังการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 ที่จัดที่บ้านเรานี่แหละ เรื่องของเรื่องคือ คุณมาริโอ บูกาโร หรือท่าน CEO คนใหม่ป้ายแดงขององค์กร Miss Universe เขาบินตรงมาถึงประเทศไทยด้วยตัวเองเลยนะจ๊ะ เขาบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ที่นี่ มาดูแลทุกอย่างด้วยตาตัวเอง และที่สำคัญคือ มาเพื่อเป็นสักขีพยานความทุ่มเทของทุกฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังงานนี้ เขาบอกว่าทุกคนนี่คืออุทิศทั้งชีวิตและความมุ่งมั่น เพื่อให้มั่นใจว่าจะส่งมอบการประกวดธงชาติ ในที่นี้หมายถึงการประกวดระดับโลกที่แต่ละประเทศส่งตัวแทนมานะ ที่ดีที่สุดในโลกให้เราได้ดูกัน คุณมาริโอเขามาแบบเปิดอกคุยเลยนะ เขาบอกว่ารู้สึกสบายใจมากและอยากจะแบ่งปัน เปิดใจเพื่อให้ทุกฝ่ายเติบโตไปด้วยกัน เขาภูมิใจในผลงานของทีมเจ้าภาพประเทศไทยเรามากๆ เขาแอบกระซิบว่าเขาเห็นทุกคนตั้งแต่พี่คนขับรถ ไปจนถึงผู้บริหารระดับสูงขององค์กรทำงานร่วมกันแบบมองไปทางเดียวกันเป๊ะ เพื่อวิสัยทัศน์เดียวคือทำให้แน่ใจว่าแฟนๆ และผู้สนับสนุนจะได้ชมการแสดงที่ดีที่สุดในโลก พวกเขานี่ทำงานแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันทุกวันเลยทีเดียว แล้วจะบอกว่าวิธีการเข้าหาผู้เข้าประกวดของคุณมาริโอนี่คือซื้อใจสุดๆ วันแรกที่เขาไปเจอเหล่าสาวงามนะ เธอคิดภาพตาม คุณมาริโอมาในชุดทักซิโดเต็มยศ แต่ในขณะที่สาวๆ ผู้เข้าประกวดอยู่ในชุดออกกำลังกาย แล้วเขาทำยังไงรู้ไหม เขานั่งลงบนพื้นกับพวกเธอเลยจ้า โอ้โห เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเป็นคนเข้าถึงง่าย ไม่ได้มีท่าทีเจ้ายศเจ้าอย่างอะไรเลย เขาตั้งใจมาเพื่อทักทาย แสดงความยินดี ให้กำลังใจ และที่สำคัญคือมาแสดงให้เห็นว่าสาวๆ ทุกคนมีความสำคัญต่อองค์กรมากขนาดไหน เขาถึงกับบอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน เราคือจักรวาลเดียวกัน และพวกเธอทุกคนคือตัวแทนที่ดีที่สุด คือผู้ชนะและเป็นราชินีขององค์กรทุกคนไปแล้ว หวานหยดมดขึ้น ทีนี้ตัดภาพมาที่ฉากสำคัญที่ทุกคนรอคอย นั่นคือการสัมภาษณ์แบบปิด หรือ closed door interview คุณมาริโอไม่ได้แค่ไปยืนดูเฉยๆนะจ๊ะ เขาบอกว่าเขาได้เข้าไปฟังเสียงจากหัวใจของผู้เข้าประกวดทั้ง 120 คนเลยทีเดียว แน่นอนว่าองค์กรเขามีระบบสำหรับการประเมินที่ตั้งค่าไว้เป๊ะๆอยู่แล้ว แต่คุณสมบัติหลักที่องค์กร Miss Universe มองหาในตัวผู้ชนะปีนี้คือทำเสียงกระซิบ ผู้หญิงที่เป็นองค์รวมและสมบูรณ์ หรือ holistic and integral แหมศัพท์มาเต็ม หัวเราะเบาๆ แปลไทยเป็นไทยก็คือ ผู้หญิงที่ครบเครื่องสุดๆ สามารถรวมสิ่งที่อยู่ในใจของเธอเข้ากับความงามภายในได้อย่างลงตัว และสามารถเป็นตัวแทนของจักรวาลทั้งหมดได้จริง ซึ่งเขาก็แอบชมนะว่าคุณสมบัติเหล่านี้ สามารถพบได้ในผู้เข้าประกวดส่วนใหญ่จากทั้ง 120 คนเลย พวกเธอเป็นผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่น passionate และเปิดใจของพวกเธอในการสัมภาษณ์ครั้งนี้มากๆ พอถามถึงวิสัยทัศน์ในฐานะ CEO ใหม่ คุณมาริโอเขาก็วางแผนใหญ่เลยจ้า เขาบอกว่าภายใต้การนำของเขา องค์กร MU มีโอกาสที่จะเติบโตอีกเยอะ เป้าหมายหลักคือการเชื่อมโยงกับแฟน ๆ ให้มากขึ้น มีส่วนร่วมกับชุมชนมากขึ้น และนำความเป็นหนึ่งเดียวมาสู่จักรวาล สโลแกนมา เขาบอกว่าจะลงทุนอย่างมากในด้านการศึกษา และการทำงานร่วมกับผู้เข้าประกวด ไม่ใช่แค่ในช่วงเก็บตัวนี้ แต่จะทำตลอดทั้งปี รวมถึงสื่อต่างๆ ด้วย เพื่อให้เติบโตไปด้วยกัน เขายืนยันเลยว่าจะพัฒนาและทำให้ดีขึ้นในทุกๆ ปีแน่นอน ส่วนสิ่งที่แฟนๆ อย่างเราจะได้เห็นในรอบสำคัญ เตรียมกรี๊ดได้เลย เขาบอกว่าเราจะได้เห็นการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจของความงาม จะมีการแสดงแฟชั่นโชว์ ชุดวัฒนธรรม ชุดว่ายน้ำ และชุดราตรี ที่เขาใช้คำว่า magnificent งดงามตระการตาเลยทีเดียว นี่จะเป็นการแสดงออกถึงความงามและความสามัคคีที่สวยงาม และเป็นการให้เกียรติทีมงานทั้งหมดที่ทุ่มเททำงานร่วมกับผู้เข้าประกวดและแฟรนไชส์มาตลอดทั้งปี อือหือ บิวเกน ยังไม่จบ ตัดภาพมาที่อีกหนึ่งนักแสดงนำของเรื่องนี้ นั่นคือคุณโอลิเวียกวีโด หรือคุณแม่โอคิวของเรานั่นเอง เธอไม่ได้มาเล่น ๆ นะจ๊ะ รอบนี้เธอเป็นถึงหนึ่งในสองกรรมการชาวเอเชีย หรือ Asian Judges ที่ได้เข้าไปนั่งจ้องตาสาวๆ ในห้องสัมภาษณ์แบบปิดด้วย แถมยังเป็นผู้สนับสนุนหลักด้วย คุณแม่โอคิวเขามองหา Miss Universe ที่เป็นทูตได้อย่างแท้จริง คุณสมบัติสำคัญที่แม่เน้นย้ำเลยคือ งานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม และที่สำคัญที่สุดคือ ความจริงใจของเรื่องราวส่วนตัว โอ้ย จุดนี้ขีดเส้นใต้10เส้น เธอบอกเลยว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ความงามภายนอก แต่ยังรวมถึงสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเธอด้วย องค์กรพยายามมองหาผู้ที่เรื่องราวหรือการสนับสนุนของพวกเขาออกมาจากใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่การซ้อมพูดมา ใครท่องสคริปต์มาแม่โอคิวเขารู้นะ หัวเราะเบาๆ เธอตื่นเต้นมากที่เห็นผู้เข้าประกวดมาพร้อมกับความพร้อม และการที่พวกเธอสามารถแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองได้นั้นสำคัญมากจริง ๆ คุณแม่โอคิวยังแอบสปอยบรรยากาศในห้องดำให้ฟังด้วยว่า สัมภาษณ์ 120 คนจริง แต่ละคนมีเวลาแค่ 3 นาที โอ้โห บีบหัวใจมาก ใน 3 นาทีนั้นเหล่ากรรมการจะประเมินเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง และคำให้การของผู้เข้าประกวด เขาจะจดทุกอย่างลงไปเลยนะ เขาจะรับฟังหัวใจและแผนความมุ่งมั่นของผู้สมัครแต่ละคน 3 นาทีวัดใจกันไปเลย ปิดท้ายด้วยแผนในอนาคตของคุณแม่โอคิวกับองค์กร Miss Universe เธอก็วางแผนจะจัดวันแห่งความงาม เพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเลิศๆของเธอให้กับผู้เข้าประกวด และกำลังพูดคุยเกี่ยวกับการจัดประชุมแบบ town hall กับเหล่าผู้อำนวยการระดับนานาชาติหรือ NDs ซึ่งเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจและแฟรนไชส์ด้วย คุณแม่โอคิวเขาย้ำว่ารักองค์กร Miss Universe มาก และคิดว่านี่เป็นเวทีที่ยอดเยี่ยมในการจัดแสดงผลงานและการสนับสนุน เมาท์มาขนาดนี้แล้ว อยากดูรอบ final ไวๆเลยใช่ไหมนะ โอ้โห เมาท์กันสนุกเลยค่ะคุณ คอมเมนต์นี่เดือดมาก เริ่มต้นก็มีคนเปิดประเด็นแรงสุดๆเลย บอกว่านี่มันล็อกมงชัดๆ เขาฟันธงเลยว่า ยังไงก็เวเนซุเอลา เขาบอกให้ไปดูรายชื่อกรรมการสิ มีกรรมการที่เป็นลาตินอเมริกัน 5 คน แล้วเป็นชาวเวเนซุเอลาอีก 2 คน เขาบอกว่านี่มันเป็นการต้มตุ๋นชัดๆ องค์กรอื่นๆ ควรจะเริ่มเลิกส่งเข้าประกวดได้แล้ว และประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆมากๆเลย ก็คือเรื่องที่โอลิเวียกวีโด หรือ OQ ดันเหมือนจะหลุดปากพูดออกมาว่า top 30 เนี่ย ปลอดภัยหรือถูกปิดผนึกไว้แล้ว งานนี้คนเลยแห่กันเข้ามาสงสัยตัวโตๆเลยว่า อ้าว เดี๋ยวนะ ถ้า top 30 มันถูกเลือกไว้แล้วตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์ห้องปิด แล้วจะมีรอบ prelim หรือรอบ preliminary competition ไว้เพื่ออะไรล่ะ บางคนก็ถามตรงๆเลยว่า แบบนี้ก็แปลว่าคะแนนรอบ prelim ก็ไม่มีความหมายเลยสิ มีคนถึงกับแซะแรงมากโดยเรียกชื่อเธอปิดเป็นโอลิเวียคาโปกุยโด <laughs> หัวเราะ แล้วบอกว่าสงสัยคนนี้แหละที่นำความโชคร้ายมาสู่ฟิลิปปินส์ เรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ มีคนไม่พอใจ OQ อย่างแรง บอกว่านี่มันไร้สาระมาก ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมาพูด กรรมการไม่ควรจะพูดอะไรเลยจนกว่าจะจบรอบชิงชนะเลิศ เอาเธอออกไป บางคนก็แซวขำๆ หรือเปล่าว่าโอลิเวียซื้อ Miss Universe ไปเลยสิ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ก็มีคนที่มาแบบด่าตรงๆเลยว่า Miss O คนนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทำไมยังไม่โดนเปลี่ยนตัวอีก ทีนี้ตัดภาพมาที่ประเด็นร้อนแรงไม่แพ้กัน คือฟอร์มของตัวแทนฟิลิปปินส์อาทิสาค่ะ มีคนบ่นยาวเลยว่า ถ้าเป็นยุค MG หรือ Miss Grand เนี่ย เราต้องการคนที่พูดเก่งๆ มี power มีเสน่ห์แรงๆ น่าจะเป็นยิลลานาอาดัวนาแต่ตอนนี้วันที่ 15 ของการเก็บตัวแล้ว OOTD ชุดของอธิสาก็ยังดู so so หรือธรรมดาธรรมดามากๆ เลยดอนนวัตแซวว่าเหมือนคนง่วงนอนเวลาพูด ไม่มีพลังเลย ผลที่ตามมาก็คือแรงโหวตของอธิสาก็ตกลง แฟนๆปีน้อยผิดหวังกับชุด OOTD ในห้องปิดของเธอมาก จนตอนนี้แฟนปีน้อยตีกันเองแล้วค่ะ เขาอธิบายว่าแฟนปีนอยเนี่ย ถ้าพวกเขาเห็นว่าคุณทำงานหนักจริง ๆ แล้วทำให้พวกเขามีความสุขด้วยอะไรที่มันปังเนี่ย เขาจะสนับสนุนคุณเต็มที่ แม้กระทั่งเรื่องโหวตด้วย แต่อธิสาเนี่ยทำให้พวกเขาผิดหวัง ไม่มีความปังเลย ชุดราตรีก็ไม่ปัง แล้วก็มีคนมาขยี้จุดอ่อนต่อ โดยอ้างอิงนาทีในคลิปน่าจะ 6 นาที 30 ที่พูดถึงเรื่องการกุศล แล้วก็มาจี้อธิสาว่า อธิสาไม่มีอะไรแบบนั้นเลย เธอไม่เป็นที่รู้จักเรื่องการกุศลด้วยซ้ำ งานการกุศลของอธิสาคืออะไร เธอมีศูนย์พักสิงอัดหรอ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีทีมที่วิเคราะห์ลึกซึ้งมาก ๆ เลย เขาไปจับคำพูดของ CEO คนใหม่ มาริโอ บุกการโรที่บอกว่าเราจะลงทุนอย่างมากในด้านการศึกษา คนนี้เขาก็บอกว่านี่มันเหมือนหยิบมาจากวิดีโอ Advocacy ของอธิสาเลย การที่องค์กร MU ประกาศว่าการศึกษาเป็นจุดสนใจหลัก มันสอดคล้องกับ Advocacy ของอธิสา ที่สนับสนุนการศึกษาเพื่อพลังและความก้าวหน้า เขารู้สึกว่าคุณค่าของเธอกับองค์กรมันตรงกันเป๊ะเลย เหมือนดวงดาวกำลังเรียงตัวเพื่อเธอเลย ยืนยันว่าการเดินทางของเธอครั้งนี้มันถูกที่ถูกเวลา และเหมือนถูกกำหนดมาแล้ว มีคนพูดถึงเรื่องความฝันของคุณยายที่อธิสาใช้ในการประกวด มีคนนึงมาแซวขำๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะนี่คือความฝันของคุณยายและความฝันของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าผู้เข้าประกวดทุกคนเขาก็ฝันว่าอยากชนะทั้งนั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ก็มีคนที่มาแบบให้กำลังใจนะคะ เขาบอกว่า หวังว่าอธิสาจะเปิดเผยตัวเองในห้องสัมภาษณ์ปิดนะ เธอมีเรื่องที่จะเล่าที่ทรงพลัง และเข้าถึงใจคน นอกจากเรื่องที่นี่คือความฝันร่วมกันของเธอกับคุณยายผู้ล่วงลับแล้ว เราต้องรู้ด้วยว่าทำไม เธอถึงต้องการมงกุฎและตำแหน่งนี้จริง ๆ อันนี้คนกดไลค์ไป 11 เลย ส่วนประเด็นสัมภาษณ์ 3 นาทีที่กรรมการ OQ พูดถึง ก็มีคนตั้งคำถามกลับเลยว่า คุณจะประเมินสิ่งที่อยู่ในหัวใจของใครบางคนภายใน 3 นาทีได้ยังไง แต่อีกคนก็มาแย้งโดยย้อนอดีตว่า ให้ไปกลับดูคลิปสัมภาษณ์ห้องปิดของอาบอนนี่กาเบรียล Miss Universe คนก่อนใน YouTube เลย ตอนนั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะ แต่เธอพูดจาคล่องแคล่วและสู้สุดในการสัมภาษณ์ต่างหาก เธอก็เลยชนะไป นอกจากนี้ก็มีคอมเมนต์ที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ มีสายดราม่าจัดหนักบอกว่า มันปรุงแต่งกันหมดแล้ว มันคือการวางตัวไว้แล้ว มันคือเงิน เงิน เงิน องค์กรไม่ได้แคร์สาวงามคนอื่นเลย พวกเขามีผู้ชนะไว้แล้ว ทำไมคนยังต้องเสียเงินโหวตให้สาวงามคนอื่นอีก นี่มันเหลือเชื่อมาก คนเดิมยังมาพิมพ์ต่ออีกว่า Miss Universe มันแย่ลงเรื่อยๆ มีการฟันธงผลการประกวดด้วยนะคะ มีคนบอกว่าไม่ไทยก็ไม่เม็กซิโกสำหรับมง MU 2025 นี้ ส่วนอีกคนก็บอกว่าไทยกำลังจะชนะ แล้วจะทำพิธีรีตองอะไรพวกนี้ในนามของการแข่งขันไปเพื่ออะไรกันล่ะ มีการเชียร์ม้ามืดด้วยนะคะ มาเป็น list เลย ขอให้กวาเดลูป โปรตุเกส จีน เอสโตเนีย เทิร์กส์แอนด์เคกอส มอลตา สวีเดน อียิปต์ และปาเลสไตน์เข้ารอบด้วยเถอะ <laughs> มีคนฟันธง top 3 ของตัวเองบอกว่า Miss Universe 2025 คือโคลัมเบีย รอง 1 เปอร์โตริโก รอง 2 Ivory Coast และยังบอกอีกด้วยว่า advocacy ของ Ivory Coast กับโคลัมเบียเนี่ยแรงมากนะ แล้วก็มีสายมูค่ะ เขาไปสังเกตมาว่า ตอนประกาศผล MU15 เปีย ฟิลิปปินส์ ยืนอยู่ฝั่งซ้ายของเวที โคลัมเบียอยู่ฝั่งขวา เพราะ 2018 แคทเทอรีนา ฟิลิปปินส์ อยู่ฝั่งซ้าย แอฟริกาใต้อยู่ฝั่งขวา แล้วเขาไปเห็นวิดีโอว่า อาทิสายืนอยู่ข้างๆมิสโคลัมเบียในงานเลี้ยงอาหารเย็น แล้วอาทิสาก็อยู่ฝั่งซ้าย เขาบอกว่าฉันไม่ได้สื่ออะไรนะ แค่พูดให้ฟังเฉยๆ จ้า ส่วนใหญ่เลยแฟนๆ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็เข้ามาชมอดัม คนสัมภาษณ์กันเยอะมากเลยค่ะ ว้าว อดัมเก่งมาก สัมภาษณ์ดีมากอดัมทำต่อไป คุณคือหนึ่งในคนที่ดีที่สุดฉันภูมิใจในตัวคุณ คนกดไลค์เพียบ 9 5 6 4 แต่ก็มีคนแซวอดัมนะคะ มีคนบอกว่ามุกของอดัมนี่มันออกจะ off off นะ ไม่เข้าท่านะ อย่างเช่นมุกก็เพราะแง่ไงคุณถึงสาย หรือมีคนแซวแรงมากว่าอดัม ฉันรู้สึกได้เลยว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า คุณจะได้เข้าไปอยู่ในการสัมภาษณ์ห้องปิดนะ ในคุกน่ะล้อเล่นนะอดัม ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ชื่นชม CEO คนใหม่นะคะ มีคนบอกว่าคุณ CEO ดูน่ารักและใจดีจัง กับอีกคนที่บอกว่าชอบจังที่มาริโอพูดภาษาอังกฤษ แทนที่จะเป็นภาษาตากาล็อกค่ะ ฉันเลยเข้าใจได้